สวัสดีพี่น้องพ้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสุกครับกุ้งเด้งนะครับพี่น้องอยากกินตำซั่วกุ้งสดอยู่พี่น้องแต่ว่า <coughs> มันบ่มีกุ้งสดนะครับเสียดายคักอยู่นะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศหลังฝนตกว่าแม่นสิบ่ได้ถ่ายแล้วพี่น้องเตรียมอุปกรณ์ไว้อย่างดีนะครับผักเฮามีสลัดครับแล้วก็มีผักขาครับเบิ่งแหน่อุ้ยอวบๆเลยนะครับเบิ่งแหน่ตอนซ่อนคักนะครับพี่น้องหลังบ้านนะครับฝนตกดี เกิดดีแล้วก็ผักซี่แล้วก็บักถั่วนะครับเพียลวกเครื่องห่อหลายคักหลายแหน่หลายสุเที่ยบ่หลายว่ามันบ่หลายปานนี้นะครับพอมาเฮ็ดก็เลยใส่บ่เบิดนะพี่น้องมาฝากแหน่เด้อครับเด้อตอนนี้ปลาร้ามีโปรนะครับกับขนมจีนโปรอย่างละ4ราคา300บาทรวมส่งแล้วนะครับปลายทาง320สนใจทักแชทได้เด้อพี่น้องเด้อมาบ่ดูจักหน่อยครับขออภัยขายของ บ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังนะครับผมเนาะ ใส่กระเทียมโทนพี่ฝนด้วยนะครับ ครับ กุ้งกระเด้งดีดี <coughs> มักแห้งพี่น้องแบกเก่าทั้งหลัง ปลาบักนาว สุดยอด ป่วนขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มมาก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแน่แน่แน่บ่เอาเด้บ่เอาเด้ สุดยอดลำอวบๆกินได้เบิด ของหอม <coughs> ฟ้าฮ้องมาบึมๆครับ ว่ามันสิตกแห้ง ตกลิ้นข้าวเดียว มึงดำนี่ อวบดีครับ เห็นนั่น ผักอีตู่ มื้อเช้านี่แต่ว่าตอนนี้ว่าสิเอามากินบ่เห็นแล้ว จักไปไสแล้ว หรือแม่นหาบ่ดีบ่ บ่มีหม้องวางผักขาเลยได้ยื้อเอา กำลังเริ่มรินมาอีกแล้วครับ ลืมบอกว่าโปรโมชั่นถึงวันที่20เท่านั้นนะพี่น้องเด้อ20เมษายนเท่านั้นนะครับผม สองมื้อแล้วลวกเส้นหลาย เรากินบ่เบิด ผู้ใดซื้อไปกินผู้เดียวนี่ บอกเลยว่าลวกหน่อยๆก็พอเด้อพี่น้องเด้อ เสียดาย แซ่บคัก ผักขา บ่ได้กินโดน กินให้หนำใจเลยปีนี้ เหลือแต่ทุเรียนบัดนี้ ของเหม็น ของหอม ปีที่แล้วได้กินแล้วครับทุเรียน ช่วงเดือนนี้แหละของปีที่แล้ว ได้ซื้อใส่บาตรให้ยายพร้อม เลามัก เข้าฮ่มเร็ว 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 ไล่หมาเข้าฮ่มก่อนครับ เพราะว่ามันเข้าไปนอนในเฮือน มันเปื้อน เหลือโตนครับ บ่นอนก็ได้ เพราะว่าในเฮือนมันเย็นแหม อากาศมันร้อนแหมครับ เฮาเลี้ยงเฮาก็ฮักเนาะ แม่มันนี่เป็นหมาหลงนะครับ แม่ข้าวเหนียวกับแพนด้าที่ผมเลี้ยงอยู่นี่สองตัว จักหลงมาแต่ไส มาอยู่นำ บัดนี้มีฮอดลูก บัดนี้ โอ้ย ก็ได้เลี้ยงเอาตั่ว หน้ามันของก็ตื่น เด้งดีครับ กุ้งเด้งดึงๆเลย โอ้ขนาดว่าตำบ่เผ็ด สุดยอด เผ็ดคือเก่า แต่ว่าก็มาเผ็ดบัดสิอิ่มแบบบัดสิเบิดไปละนะครับ มีแต่พริกแห้งล้วนๆสุดยอดเลยพริกแห้ง หาหลังร้านเนาะ ผมเห็นเพิ่นตำ พริกแห้งแล้วก็ พริกผงเอ้ยโทษทีพริกแห้งแล้วก็พริกสดครับ ตำ ผสมกันเลย หอม ดีมา เหลือตั้งหลาย เอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ ยามสิกิน เอามาอุ่นอีกนะครับ กินได้แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกัน คลิปแซ่บๆ อ้วนๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เรื่องความอ้วนก็พยายามปรับปรุงเจ้าของอยู่เนาะครับ บ่แม่นว่ามองผ่านจุดนี้ โอ้ ขออภัยครับ บ่แม่นว่ามองผ่านจุดนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็พยายามอยู่ มันต้องใช้เวลานะครับเนาะ อ่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ